ฉันนั่งวาดก่อนนายมาที่เนี่ยตั้งสองชั่วโมงแล้ว นายอ่ะมาขยำทิ้งแบบเนี้ยฉันเสียใจนะ
กับอีแค่กระดาษ สีของนายเนี่ย ฉันก็ซื้อให้ใหม่ได้
เออบอมบี้นายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แล้วจะทำไม
พอเถอะบอมบี้ นายรู้ไหม สีที่นายเหยียบอ่ะ ปู่ฉันน่ะซื้อให้ก่อนตายนะบอมบี้ มันเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่ปู่ฉันน่ะซื้อให้นะบอมบี้ ถึงมันจะมีราคาถูกอ่ะ แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะ และปู่ของฉัน ก็ไม่สามารถซื้อให้ฉันได้อีกแล้ว นายอ่ะทำลายของดูต่างหน้าของฉันนะ
บอบบี้ ทำไมลูกทำแบบนี้ บอบบี้
คุณพ่อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู
คุณนา ก็บอมบี้นะสิครับ พังสีที่คุณปู่ของผมซื้อให้ครับ และตอนเนี้ยคุณปู่ของผมก็เสียไปแล้ว บอมบี้อ่ะพังของผมหมดเลยอ่ะ
ทำไมหนูทำแบบนี้
คุณพ่อ หนูผิดไปแล้วหนูไม่คิดว่าหนูจะมีนิสัยแบบนี้เลย หนูคิดว่าหนูรวย แล้วหนูจะเอาไปข่มคนอื่นได้ หนูทำกับน็อตน้อยแบบนี้ หนูรู้สึกผิดแล้วจริงๆ